วัดหนองตะลิ่มนะจำไว้นะหนองตะลิ่ม
น้องเตอริมน้องเตอริมชยุบีน้อง น้องริมน้องน้องเตอริมน้องเตอริมชยุชยุชยุอย่าเห็นห้ามเห็นเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เขามีป้ายห้ามจอดตลอดแนว
เธอจริงก็ห้ามจอดนะ เป็นผิวทาง
ทีนี้ก็เส้นทึบตลอดเลย
ใช่
เอ้ยเขาลงไปเก็บอะไรกัน
ปล่อยมั้ง
จอดตรงนี้ได้ไหมเออไม่มีใช่ไหม ระวังรถจะเสยกันนะ
ก็กลับไปทางรถแล้วไปยูเทิร์นได้ไหม โอ้ลงอ่ะ ผมว่าลงจะไปเร็วกว่านี้
ถ้าถ่ายรถด้วยก็บังเรา
มีรถมาเหรอ
ยังไม่มี
อ้าวเรา เสือก มีความสุขจริงๆ
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะเห็นออกเลย เพิ่งมาขึ้น
พอแล้ว
รถมา
มามันครั้งที่สองเองเนี่ยก็จะมา แล้วหลงมาที่วัดต่างนั้นกันหนูที่สะพานนั้นเราข้ามกันไหม
เอาใหม่อีกมุมหนึ่งอีกมุมนึงก็สวย
ไม่ก็ไปตรงนู้นก่อนไหมล่ะที่เธอว่า
เออไปดูไป เมื่อกี้จอดห่างป้ายไปหน่อย เนี่ยรถมาพอดีเลย แล้วขึ้นนี่ไปไหนวะ หาดเจ้าหลาวแน่เลย
มันมีที่เล่นน้ำที่ไหนหรอ
เดี๋ยวค่อยจอดข้างล่างฝั่งนู้นคนค่อยลงไปถ่ายรูป โหพ่ออีกตั้งชั่วโมงกว่า พาพ่อไปไหนดีไปโบสถ์คาทอลิกไหม ในจันทร์นะใช่ป่ะ
นี่จะกลับรถใช่ไหม กลับไปทางเก่าป่ะ
จะไป อ่า จะลงไปไอ้ตรงที่ว่ามันไปไหนอ่ะ
นี่จะออกจันทร์เหรอ
อันนี้กลับทางเก่าอ่ะ
ไปจันทร์ก็ไปทางวัดนี่ดิ
ไปจันทร์ก็ไปทาง
ไปจันต้องไปทางโน้น
เออทางหลังนี่นะ ไปเริ่มต้นหน้าไปได้
ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้คือจะย้อนกลับไปตรงนั้นไง นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะกลับไปสะพานใหม่
หาที่กลับรถใช่ไหมเนี่ย
ใช่ด้วย โหเมื่อกี้เราจอดรถไม่มีรถเลยอ่ะ นี่รถมาเก็บ
จังหวะว่าง
เบาๆเบาๆ เนี่ยมีหาดด้วย
แต่มันเป็นร้านเขาหรือเปล่า
อืม ของเขา โหกลับรถยาวเลย
ขับรถไกลเว้ย เมื่อกี้ตอนขับมาเหมือนมันแป๊บเดียวเองอุ้ยป้ายอันตรายน่าจอดถ่ายจังไม่เคยเห็นป้ายนี้
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบน
ไปดูปะล่ะ
แบบนี้มันเข้าไปได้
โอ้ อ้าวแล้วคันนี้มันตามเรามาทำไมอ่ะ
ถ่ายว่านี่ก็สวยนะเนี่ย
เกิดมาที่เดียวกับเรา
นี่จอดนี่
นี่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 
เออ นี่แหละแจม ขอถ่ายรูปก่อนพ่อจะลงเดินเล่นนะ
ได้เด็
อืม
อะไร
อ๋อหนูจะเอาร่มพ่อ
เริ่มเหรอ
มีปะเจอปะ
นี่ใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่นะ
เอาโป้ไว้ไหน
เออนี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อ นี่ อยู่ลงสิ